สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาชวนเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาล้างผักกันนะคะ ผักสมัยนี้สารพิษตกค้างเยอะ วันนี้เราจะมาล้างผักให้ปราศจากสารพิษตกค้าง หรือสารพิษตกค้างน้อยที่สุด เราจะล้างก็จะมีคะน้า มะระขี้นก กระเจี๊ยบ แล้วก็บรอกโคลีนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมีวิธีมาแนะนำ3วิธีในการล้างผัก เราไปดูกันเลย เปิดน้ำใส่กะละมังแรงๆ ใส่ผักลงไป นี่ก็จะเป็นวิธีแรกในการล้างผัก ล้างด้วยน้ำเปล่าแบบเปิดน้ำแรงๆนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการล้างผัก ผักอื่นๆก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ ล้างบรอกโคลีก็ล้างแบบทั่วไปใช้มือทำความสะอาด แล้วก็ล้างผ่านน้ำแรงๆแบบนี้ มะระขี้นกก็เช่นเดียวกัน กระเจี๊ยบก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้มือทำความสะอาดแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างหมดนี้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคะน้า คะน้าจะแตกต่างจากผักเมื่อสักครู่ เพราะฉะนั้นเราจะล้างแยก คะน้าจะมีใบ เราจะต้องทำความสะอาดใบแบบนี้ รวมไปถึงก้านของคะน้าตามซอกตามมุม ต้องล้างผ่านน้ำแรงๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตามซอกตามมุม เราต้องล้างให้ละเอียดเลย ล้างหมดนี้เลยค่ะ ล้างไปจนหมด ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่2ในการล้างผัก ใส่ผักทุกชนิดที่เราจะล้างลงไปในกะละมัง ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ เปิดน้ำให้จมผักที่เราจะล้างวันนี้ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไป 1ช้อนโต๊ะครึ่ง ถ้าล้างผักน้อย เราก็ใส่น้ำน้อย และใส่เกลือช้อนเดียวก็พอ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ล้างผักออกตามปกติค่ะ โดยไม่ต้องเทน้ำออกนะคะ เอาผักออกมาแล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทุกคนก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เอาผักขึ้นมาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่3กันเลยนะคะ ขอลัดขั้นตอนนิดนึง วิธีที่3ก็จะเป็นการล้างผักโดยใช้น้ำส้มสายชูนั่นเอง เราก็เปิดน้ำใส่กะละมังแล้วก็ใส่ผักลงไปทั้งหมดเหมือนเดิมค่ะ ผักทุกชนิดที่จะล้างใส่ลงไปหมดเลย เปิดน้ำให้จมผักนะคะ ต่อจากนั้นเราก็ใช้น้ำส้มสายชูในการล้างยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เทลงไปกับปริมาณ1ช้อนโต๊ะ ถ้าน้ำยังน้อยเกินไป เปิดน้ำใส่ลงไปอีกค่ะ ให้จมผักที่เราจะล้างนะคะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็เทน้ำออก ขอให้เทน้ำออกก่อนล้างนะคะ เมื่อเทน้ำออกเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการล้างผักปกติเลยค่ะ หลังจากเทน้ำออกเราก็จะล้างอีก2รอบเพื่อความสะอาด แล้วก็แน่ใจว่าจะไม่มีกลิ่นน้ำส้มสายชู เราก็จะล้างผักปกติเลยค่ะ ล้างไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เมื่อล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ผักที่สะอาดแบบนี้พร้อมทำอาหารแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ